ทักทายวันหยุดครับ สวัสดีวันเสาร์ครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เราจะไปสุวรรณภูมิกันครับ วันนี้วันที่ 12 ตุลาคม เราจะไปสุวรรณภูมิ สมุทรปราการ เราจะใช้เส้นทางแจ้งวัฒนะ รามอินทรา ไปขึ้นทางด่วนตรงก่อนถึงแฟชั่นไอแลนด์ เราจะเลียบ <coughs> ทางด่วนตรงนั้นไปเสรีไทย ออกไปทางไอ้ร่มเกล้า มีนบุรีร่มเกล้า เราจะเลี่ยงทางด่วน ไปลองไปดูกันดูครับ ไม่ชำนาญเส้นทางเส้นนี้ด้วย ถ้าไปสุวรรณภูมิจริงก็ไปแต่ทางด่วนกับ <coughs> วิ่งมีนบุรีร่มเกล้า เดี๋ยวลองไปเส้นนี้กันครับ ตอนนี้ถึงแยกสะพานข้ามแยกหลักสี่แล้วครับ ลงสะพานข้ามแยกหลักสี่ ตรงไปอนุสาวรีย์บางเขน เราก็ขึ้นเราก็ข้ามสะพานไปอีก เพื่อเราจะวิ่งไปถนนรามอินทรา บรรยากาศ วิวสองข้างทางไปก่อนนะครับ จราจรก็ไม่หนาแน่นเท่าไหร่ก็ไปได้ รถคล่องตัว ข้างหน้าเราก็สถานีรถไฟฟ้า ราชภัฏพระนคร เดี๋ยวขึ้นสะพานไปอีก นี่คือสะพานข้าม วงเวียนอนุสาวรีย์บางเขน ฝั่งขวาเราก็คือราชภัฏ ราชภัฏพระนคร ครับ รถไฟฟ้าสายสีอะไรครับเนี่ย สายที่วิ่งพหลโยธินไปสะพานใหม่ แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ขออนุญาตขับรถก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับผม สวัสดีครับ